สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเรา
ครับในโอกาส ส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช 2556 ผมในนามของ จังหวัดมุกดาหารและก็ผู้ที่เข้ามาทำหน้าที่ ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน คนมุกดาหารนะครับ ก็จะใคร่จะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่พี่น้องประชาชนคนมุกดาหารนับถือนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่หลายแห่งนะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามลัทธิความเชื่อของพี่น้องคนมุกดาหาร จะเป็นลัทธิใดศาสนาใดก็แล้วแต่ ซึ่งล้วนแล้วแต่ มีเป้าหมายมีแนวทางในการที่จะส่งเสริมให้พี่น้องเป็นคนดีเป็นคนมีคุณธรรมทั้งสิ้น ได้ช่วยดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องประชาชนคนมุกดาหาร มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ประสบแต่โชคดีมีชัย ประกอบอาชีพการงานสำเร็จราบรื่น มีทรัพย์สินเงินทอง มีสิ่งที่พึงปรารถนา มีสิ่งที่พึงมีพึงได้ที่ชอบที่ควรได้มาตามที่มุ่งมาดมุ่งหวังตั้งใจทุกประการขอให้ พี่น้องมุกดาหารทุกท่านนะครับรวมทั้งพี่น้องคนไทย ทุกส่วนนะครับที่ได้ยินได้ฟังได้ชมผมพูดอยู่นี้นะครับได้รับแต่สิ่งที่เป็นมงคลมาในชีวิตมีความเจริญเติบโตก้าวหน้า มีสิ่งที่เป็นมงคลมีโชคมีชัยตลอดปีใหม่ 2556 และก็ตลอดไปทุกท่านทุกคนครับ
ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรปรีชื่นชม ต่างสุขสม
กับผมพันตำรวจโทจิตศรีโยหะมุกดาธนพงศ์สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดมุกดาหาร ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2556 นี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากล โปรดจงดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารและประชาชนชาวไทยทุกหมู่ทุกเหล่า จงประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และก็ขอให้มีสุขภาพพลานามัยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ และก็ขอให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารพี่น้องประชาชนชาวไทย จงมีความสุข5ประการดังต่อไปนี้ 1. ขอให้มีความสุขในการมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย 2. มีความสุขในการใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทองที่หามาได้ด้วยความสุจริต 3. ขอให้มีความสุขในการหมดหนี้หมดสินทั้งหลายทั้งปวง 4. ขอให้มีความสุขในการประกอบอาชีพการงาน เป็นข้าราชการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนให้สูงขึ้น เป็นประชาชนก็ขอให้มีผลิตผลทางการเกษตรทำมาค้าขายได้กำไรดี เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยค้าขายเงินทอง เพิ่มพูนทรัพย์ทวี และก็ขอให้มีความสุขในการปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพร่างกายดี มีความสุขสวัสดีตลอดปี 2556 และก็ขอให้โชคดีตลอดไปกราบขอบคุณครับ
ยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมาลัยรักทองผา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2556 นี้นะคะ ดิฉันก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดจงดลบันดาลให้พี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหาร ทุกท่านพร้อมครอบครัว มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ประสบความสำเร็จ ในชีวิตทุกๆสิ่งทุกๆด้านนะคะ และในโอกาสนี้ดิฉันก็ขอมอบกลอนสำหรับปีใหม่ให้แก่พี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารทุกท่านนะคะ สุขสมหวังดังใจหมาย ทุกมลายหายสิ้นไป ปราศจากโรคและภัย เงินทองไหลหลั่งมาหาทุกวันค่ะ ก็ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละมีความสุขโชคดีตลอดปีตลอดไป
สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดา
สวัสดีครับ พี่น้องชาวเมืองมุกดาหารที่เคารพรักครับกับผมนายพินิจเจริญสุขนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหาร ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ 2556 นี้ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนี้ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวเมืองมุกดาหารได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทาง ไปไหนมาไหนในห่วงปีใหม่นี้ก็ขอให้ท่าน เดินทางด้วยความปลอดภัยปราศจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้ท่านประสบแต่ความโชคดีตลอดไปขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดี